สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอล ในคืนนี้ระหว่าง บาร์เซโลนา พบบาเยิร์นมิวนิกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้าย การพบกัน ของทั้งสองทีม 5 นัดหลังสุด บาเยิร์นมิวนิก ชนะไปถึง 4 เกม แพ้แค่เกมเดียว วันนี้ จะเตะ ที่สนามสปอร์ติ้งลิสบอนประเทศ โปรตุเกส บาเยิร์นมิวนิก คงความได้เปรียบในสถิติ ที่คงเส้นคงวา ส่วนบาร์เซโลนาพวกเขาฟอร์มไม่ค่อยคงเส้นคงวาสักเท่าไหร่ วันนี้ผมคิดว่าบาเยิร์นมิวนิก จะสามารถเบียดเอาชนะบาร์เซโลนาไปได้อย่างแน่นอน หลังจบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อ เป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำคลิปต่อไป และทุกครั้งที่กดติดตาม ถ้าผมลงคลิปใหม่ คุณจะได้เห็นความเคลื่อนไหวของผมอีกครั้ง ขอบคุณครับ